มาน้ำน้อย ไปน้อยอย่าง ฮอกกันในโบรังจำหลวง เข้ามาแยก กยอ เข้าสิงหนคร นะมันแก้ถึงแล้ว กราตัดมักออกควนเนียงรัตภูมิ ควนลัง แก้ถึงแล้ว ข้าไปทางควนลังและสนามบินนะมาออกนี่แค่นี้ สะเดา ไปน้อยก็ สะเดาแล้วเลี้ยวซ้ายขี่ตรงมาเลย ขึ้นคลองว่า แล้วก็ตุ้งลุง โอ้ทางแค่แน่ให้ไกลเย็ดแม่เย็ดแม่ห่อรังดาแล้วเพื่อนเพื่อน
อย่าลืม อย่าลืมก็อยู่มังกา อย่าลืม อย่าลืมเลย
ค่อยเล่าค่อย
อย่าลืมกา ก็อยู่มัง
โอ้ เอวบางทำเจยเอวบาง นี่ว่าหลวยใจควันคาดเลย ร้อยจริงคือ
สวัสดีค่ะ
น้อง
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรตัวน่ะ
เดี๋ยวนู่นนู่นไปได้มั้ง
ไอ้ฉันน่ะเก็บกาเจ้ปาปั๊มค่ะ ลายเดือนแต่ไม่ได้ให้จนคืนเตี้ยค่ะ
รอย
ไอ้
อันไปน้อยเดียว
พอดีว่าเก็บกาเจ้ได้ที่ไปเต้นเฮโรบิก นี่เต้นที่วันน้ำหนักลดถึงสามโล
นี่การนั่นตอนเร็ว
ค่ะ
รอยเต้นแอโรบิก
ค่ะเต้นเฮโรบิกอะไรฮับเห็นดาว ฮับเห็นดาวเลยใจจนไปเต้นมั่งเลย
นี่
ค่ะฉันจบสามฉาก
พี่จบจำเป็ด ทำได้ไหม ตัวก็พ่วงมากำได้ทำเป็ด จริง ได้เมียจักทีเดี๋ยวก็เราแบบว่าดีเฮ้ อุ่นมันนางเจ้าเต้ย นางเจ้าเต้ยเพื่อนางเจ้าเต้ยเด่นตุกหรือนามิ เพื่อโป้งแบบนี้ บ้ากัน เราได้เมียจักทีไอ้ที่เคยได้จำ เราพ่วงยังไม่กับกูงง งงเออ แต่ตาได้กับน้องเจ้านี่กูกลัวทีเดียวซอยเวลาจูบ กูกูมาปักกวางกวางกูว่าลุกเกาโก อยากออกกันลุยโอ้ ไอ้ใจไม่รู้นะใจว่าแลกกับมึง ฮะ
ชาวบ้านจันพอดีไม่ค่อยมีหนุนกับบ้านจัน หนุนน้อยแต่เลยตำม่อนไว้แรกว่าตาอินปอน
โอ้คนต่ำจะปอหนุนจะปอน้อยกันนี่นะ ร้อยตายทำงานอยู่น้อย
ทำงานอยู่โรงงานป้าหน้าเนย
อุ๊ฟ เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะก็ทำไม่ใจมักก็ทำ ปีดนี่ค่ะ
ทำปีดหรือคนใจกันตั้งประติด
ว่าก็ไหวปีด
มึงมาเข้าใจไหมมาอีดีพีก็เร็วไป กันแล้วไปแล้วกู ได้เมียจังเตี้ยกว่าป้าไปดิ ใช่คนเรานะน้องนะน้องเจ้า
ค่ะ
อามเว้ยพี่รักเตอร์รู้ไหมนี่ พี่รักเตอร์
ใครอะคะ
พี่